มันจะเวลาน้ำไหลลงมาก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ยลืมเดี๋ยวโชว์นี่ก่อน ไปแปลงหน้ามา เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนแป๊บนึง สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่พานทองชลบุรีนะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ยางนะครับที่ผมไปเปลี่ยนมานะครับก็คือคอนเซปต์นี้ผมก็คือจะทำแบบเป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมทีนี้ผมก็เริ่ม แรกอะไรก็คือไปหาล้อมาก่อนนะครับพอดีไปเจอจังหวะที่ คนที่เขาออกรถ 1.9 ปี 24 มาทีนี้ก็เลยแบบว่า อ่ะ เขาอยากได้แต่ยางไงเขาอยากได้แต่ยางเขาอยากเปลี่ยนแม็กใหม่งั้นเอางี้ผมเอาแม็กมาคุณเอายางไปประมาณนี้ก็คือทีนี้ผมก็ต้องเริ่มหาซื้อยางใส่ทีนี้ สเปคในใจคือผมต้องการ ข้างหน้าเนี่ยเป็น235ข้างหลังเป็น265ทีเนี้ยเวลาเราไปซื้อขอซื้อตาม ที่เขาขายเป็นชุดเป็นมือหนึ่งอย่างนี้ครับส่วนมากเขาก็ไม่อยากจะแบบขายทีละ เส้น2เส้นนะครับบางทีถ้าสั่งในแอปบางทีก็ เอาง่ายๆก็คือผมจะเอามาทดลองใช้นะแต่ทีนี้คือการลงทุนเนาะการทดลองใช้ต่างๆมันก็มีการลงทุนนะครับผมก็ไม่อยากจะไปลงทุนเยอะเพื่อมาทำการทดลองอันนี้ก็คือผมก็คิดว่าเอ้ยงั้นก็เอายางเปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมก็ ไปถามบอส OTC นะครับอยู่ที่บางบ่อนะครับก็เริ่มจากคุยราคากันยางใหม่ยาง ค่ายต่างๆยางยี่ห้อต่างๆยางใหม่เป็นไงราคาไงทีนี้ผมตกลงกับผมอยากได้ยางเปอร์เซ็นต์ทีนี้ที่ร้าน ที่สำนักงานใหญ่ไอ OTC เนี่ยเขาไม่มียางเปอร์เซ็นต์นะทีนี้ผมก็เริ่มมาหาใน ตัว Marketplace นะครับทีนี้ ก่อนอื่นที่ผม ขอพูดถึงในส่วนของ Marketplace ก่อนนะครับเพราะว่าตัว Marketplace เนี่ยเป็นเขาคล้ายว่าเป็นของ Facebook ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ขายของก็คือขายของใน Facebook ก็คือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งคือสร้างขึ้นมาให้ทุกคนไปลงขายสินค้าสินค้ามือหนึ่งสินค้ามือสอง พวกยานยนต์พวกอุปกรณ์การเรียนกล้องถ่ายรูปกีฬาพวกรวมถึงยางรถยนต์ด้วยนะครับเหตุผลที่ผมมา Marketplace ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือ ใน Marketplace เนี่ยมันก็จะระบุให้ผู้ขายนะฮะผู้ขายนี่คือลงราคาอย่างชัดเจนนะครับสภาพ มือหนึ่งมือสองก็ว่ากันไปนะที่สำคัญก็คือการลงราคาการซื้อขายการโพสต์ขายในเฟซในกลุ่มเนี่ยบางทีเรา เขาไม่ค่อยลงราคากันการที่ไม่ลงราคาต่อให้เราสนใจเนี่ยเราก็ไม่กล้าทักไปถามนะฮะ ก็ฝากไว้สำหรับพี่ๆที่อยากจะ ขายของใน ในกลุ่มในคลับอะไรเงี้ยคือลงราคาไปเลยครับทีเนี้ยถ้าเขาดูแล้วเขาไม่ถูกใจเงี้ย เขาก็ไม่ทักไปหาเรานะครับดีกว่าให้เขาทักไปคุยกับเราแล้วทีนี้ มันพูดคุยกันแล้วทีนี้มันไม่เกิด ซื้อกำลังไม่พองบไม่ถึงเงี้ยอย่างสมมติว่ายางชุดนี้ ชุดนี้โพสต์ขายยางชุดนี้ครับแต่ไม่ระบุราคานะครับบางทีผมก็มีงบในใจอยู่เอ้ยสัก 4-5 พันจะซื้อได้ไหมปรากฏว่าทักไปแล้ว 8-9 พันอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าขอบคุณครับคือการขอบคุณครับของผมคือผม ยังจะไม่บอกว่าไม่ได้สนใจนะครับ ตกลงนะครับก็คือถ้าเราไม่สนใจหรือว่าเราไม่อยากได้ของเขาคนซื้อเองก็อย่าไปต่อราคาเขานะครับก็คือถ้า เขาร้องราคามา ถ้าเขาร้องราคามาประมาณบอกว่าถ้ามันเกินงบเราเยอะเราก็ขอบคุณนะครับเราอย่าไปต่อเขานะครับถ้าสมมติว่าเราอยากได้จริงๆเราต่อราคานะครับต่อราคานะเขาก็ลดให้อยู่แล้วครับต่อราคาอาจจะเป็น ลดลงมาสัก 400-500 รวมใส่ให้ หรือว่าเอาไปใส่เองก็จะลดลงไปอีกประมาณนี้ครับก็คือการต่อราคานี่ก็คือต่อเมื่อเราพร้อมจริงเวลาไปต่อเนี่ยอย่างผมก็ความรู้สึกของคนขายของเราอย่างว่าถ้าต่อราคาเราไม่เอามันก็รู้สึกยังไงนะมันก็รู้สึกจะไม่ดีเหมือนกันสำหรับคนขายของนะครับคนซื้อของเองก็ต้อง มีมารยาทพอเราเขาบอกราคาไปแล้วเราก็บอกว่าขอบคุณครับนี่ มันจะทำให้การซื้อขายกัน ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ แต่มันก็ซื้อขายในออนไลน์ก็ระวังด้วยนะครับมิจฉาชีพมันก็เข้ามาเยอะนะครับทีนี้ ในเมื่อบางบ่อไม่มียางเปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมก็ออกมาหาใน Marketplace ปุ๊บ Marketplace ปุ๊บผมสนใจเรื่องอะไรผมก็จะพิมพ์เข้าไปหานะฮะอย่างหายางอะไรเนี่ยผมก็พิมพ์เข้าไปทีนี้ก็พิมพ์เข้าไปไปเจอมันก็ดูกันอยู่หลายหลายที่อะ คือยางที่หายากที่สุดสำหรับที่ คอนเซปต์นี้ก็คือ2235เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อ23560เนี่ยมันจะหายากมาก มันก็จะมียางที่ จะเป็นของค่ายต่างๆแต่ว่ามันจะเป็นปีแบบ ลึกๆมันไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ235นะครับ235นะครับพอดีผมไปเจอใน หน้าตาลการยางหน้าตาลการยางก็คือหน้าตาลโชคชัยนะสมาชิก1.9 number 291นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทีนี้แกก็โพสต์ลงขาย ผมดูแล้วโอเคเขาลงราคานะเขาลงราคาไว้ เฮ้ยราคานี้เราพอไหวเราก็ทักไปเลยเราอยากได้อยู่แล้วนะ Continental นะครับ Continental ยางตัวนี้ยี่ห้อตัวนี้เมื่อก่อนผมเป็นนักปั่นอยู่ผมก็ใช้ตัวนี้ ในการใส่ในเสือหมอบในรถของผมนะครับทีนี้พอได้ยี่ห้อที่ถูกใจนะครับก็คือ Conti เนี่ยคือโอเคเราชอบ เราเห็นราคาที่บอกว่าเอ้ยเราน่าจะพอดีกับราคานี้เราก็ไป นะครับลดได้เท่าไหร่ประมาณนี้ครับก็ เขาเห็นผมทักไปเขาก็จำได้ครับนานาก็จำได้อ๋อน้าชาติเองอย่างนี้ก็คือเขาก็รู้จักกันเอานะครับราคาพิเศษก็ยังว่าครับเราก็ไป ต่อเขาเราต้องเอานะครับต่อเขาเราก็ซื้อแล้วก็ตกลงทีนี้ตกลงทีนี้ผมก็ อีกเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือมันก็ต้องเหลืออีกสองคู่ใช่ไหมครับทีนี้ผมก็ไปที่ร้านผมก็บอกว่าน้าช่วยแนะนำหน่อยว่าผมอยากได้265นะมาใส่ข้างหลังนะฮะ265มาใส่ข้างหลังนะน้าเขาก็แนะนำเป็นมันจะมีของบิตโตนแล้วก็มีของโตโย ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาโตโยเลยเพราะว่ามันเป็นของดีอยู่แล้วโตโยก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยกลุ่มตรง SUV ก็ใช้กลุ่มกระบะ ยีราฟแคะก็ใช้รถใช้งานก็ใช้ก็คือไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพก็คือโอเคเราก็ต้อง ไปหานะครับก็ปีก็ใหม่อยู่นะยังใหม่อยู่ดอกยังเยอะอยู่แกก็ลดให้ราคาพิเศษเหมือนเดิม ทีเนี้ยแกก็บอกว่าน้าชาติถอยรถขึ้นมาเลยนะฮะถอยรถขึ้นมาเลยแต่ทีนี้คือ รถผมอ่ะมันเป็น5รู มันเป็น5รูนะฮะผมก็ยังไม่แปลงกลับใส่6รูทีนี้ผมก็ได้ขนล้อที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย มาใส่เองนะฮะก่อนที่ใส่มันก็ต้องแปลงจาก5รูกลับไปเป็น6รูอีกนะฮะทีนี้ก็อะไรที่ผมขายออกถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียด แต่ละไอตัวแต่ละยางที่ผมเอามาว่ามันหนาบางขนาดมันเท่าไหร่เหตุผลทำไมผมถึงใช้แก้ม60ทำไมไม่ใช้55เหมือนเดิมนะครับเพราะล้อเดิมผมล้อ55นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมเลย มาครับผม ต่อกันด้วยลายนี้นะครับเป็นลายแรกนะครับ235นะครับตัวนี้จะเป็นของคอนติก่อนนะครับอันนี้ผมจะเลือกมาใส่ล้อหน้านะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับกล้องโฟกัสทันหรือเปล่าครับ235นะจะอยู่อย่างนี้ครับ23560นะครับการที่ผมเลือกใช้แก้มยางเป็น60ก็เพราะว่า มาดูทางนี้จะเข้าใจนี่ครับ ผมอยากให้แก้มยางอ่ะมันอ้วนๆออกมานะครับเวลาอ้วนๆออกมาเนี่ยเวลาเรา เอายางอ่ะคว่ำลงฝั่งนี้นะครับยางมันก็จะโดนพื้นโดนอะไรเวลาถอดออกซ่อมถอดปะนะครับคือมันจะไม่โดน ไม่โดนก้านตัวนี้นะครับมันจะโดนแก้มก่อนเวลาเราขับไปเบียดฟุตบาทนะแก้มมันก็จะโดนก่อนนะฮะอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือคนที่ชอบล้อนะครับรักล้อมากกว่ารักยางก็คือถ้าเวลาเบียดไอเนี่ยเบียดฟุตบาทก็ให้ยางโดนก่อนที่จะโดนล้อนะครับนี่ เพราะล้อค่อนข้างที่จะแพงกว่ายางนะครับ โอเคครับนี่ก็คือคอนเซปต์ ล้อหน้านะครับจะใช้คู่หน้าเป็น23560นะครับขอบ18นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น60นะยางคอนตินะครับ เหตุผลที่เลือกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ยางตัวเก่าก่อนนะครับ นี่ครับ ยางตัวเก่าผมเนี่ยจะเป็นของโอตานินะครับเป็น2555นะครับเนี่ยครับคือมันไม่อ้วนนะครับผมชอบแก้มยางที่มันอ้วนๆนะครับอ้วนๆออกมาแต่ตรงนี้มันจะ slope แต่ว่าถ้ามันไปอยู่ใน แม็กเดิมนะครับมันก็จะอ้วนอยู่นะครับแต่ว่าทีนี้คือผมต้องการตัวนี้ให้เป็น60ให้แก้มขึ้นมา60นะครับทีนี้ก็เป็นที่มาของ แก้ม60ล้อหน้าเนี่ยครับคือในความคิดผมนะ มาดูตัวนี้ก่อน มันจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยครับตัวนี้ครับเนี่ย อันนี้เป็น235อันนี้เป็น265นะครับระยะมันจะ แทบจะไม่ต่างกันนะครับนี่ นิดเดียวนะฮะนิดเดียวก็คือ ไม่ห่างกันมากก็ห่างกัน3เซนนะ235 265ไป3มิลประมาณนี้ครับนิดเดียวครับนิดเดียว เหตุผลที่ผมเลือกนะที่ผมคิดไปเองก็คือว่าผมอยากได้หน้าสัมผัสตัวนี้ให้มันแคบลงเวลาเลี้ยวเวลาอะไร มันจะพวงมาลัยจะเบาขึ้นเพราะว่าหน้าสัมผัสตัวนี้มันแคบลงนะถ้าเป็นกว้างๆมันอาจจะหนักก็ได้นะที่ผมคิดนะครับแต่ว่าถ้าตามที่จริงแล้วมันก็ ต้องใส่ให้เหมือนกันนั่นแหละก็คือ26ไอ้265มันก็ต้อง65ทั้งหมดทั้ง4ล้อนะครับเพื่อง่ายต่อการสลับยางทำอะไรทุกอย่างนะครับแต่ทีนี้คือ ก็อย่างว่าเกินไว้แล้วคือเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองนะครับผมก็เลยเลือก ไซส์235มานะครับตัวนี้235นี่ครับมันก็จะออกมาอ้วนๆหน่อย อ้วนๆนะครับ อ้วนๆเวลาโดนก็โดนนี้แต่เป็นลายนี้ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ผมไปหาตรงนั้นนะไม่ได้นะครับตัวนั้นนะแพงไอ จะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือเป็นมิชลินนะครับ SUV เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไร อะไรนะปามีอะไรซีอ่ะที่มันพรีเมียมซีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ อันนี้ก็โตโยอยู่ครับโตโยก็ พูดหน่อยไหม ไม่ต้องพูดดีกว่ามั้งอันนี้มันดีอยู่แล้วนะฮะมันดีอยู่แล้วคนใช้เยอะอยู่แล้วโตโยเนี่ยคือไม่ต้องห่วงนะฮะ เนี่ยก็คือผมจะเอาหน้ากว้างๆเนี่ยมาใส่ข้างหลังนะเอามาใส่ข้างหลังแทนไอ้ตัวนั้นก็ไปใส่ข้างหน้านะฮะทีนี้ก็คือ <laughs> มันหน้าตาแกจะเปลี่ยนให้ตอนที่ไปหาแกนะฮะ ก็บอกว่านะรถผมยังเป็น5ดุมอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมต้องแปลงตัวนี้ก่อนนะฮะนี่เป็น5ดุมอยู่ นะฮะชุดนี้ก็ขายอยู่นะครับใครอยากได้ก็ทักมาได้ครับ ก็คือขายยกชุดนี่แหละครับ ครับผมเรื่องยางก็หมดแค่นี้ครับลองดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับเวลาเปลี่ยนเสร็จนะทีนี้ก็ เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าผมต้องใช้เวลาเพราะว่าผม ว่าจะให้น้ามงคลแกทำให้ <laughs> บอกว่าน้าทำอะไรเอากลับคืนเดิมประมาณนี้ครับแต่ว่าน้ามงคลเป็นคนแปลงจาก6เป็น5ให้ทีนี้เดี๋ยวผมแปลงกลับเองนะฮะผมหาลงอะไรผมเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับอ่ะฝากไว้ พูดอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับแม็กปี 2024 สามารถยกใส่ได้เลย ไม่ต้องกึงเบ้าตัวนี้แล้วนะครับไม่ต้องกึงไม่ต้องมีลิงก์ออกนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ตัวปิดดุมนะครับ ใส่ตัวปิดดุมให้มันเป็นแบบเรียบนะฮะ สวยๆครับคอนติไม่ค่อยมีแต่ว่าสวยนะผมเห็นลายนี้สวยนะครับ ลายนี้สวยนะครับแต่ว่าดูแล้วร่อง ร่องตัวนี้ก็อาจไม่ค่อยปลื้มนิดนึงแต่ถ้าเขาทำลายแบบนี้ครับ ทำลายแบบว่าให้มันเป็นร่องแบบอีกร่องหนึ่งก่อนนะ มันก็จะดีเวลาเราเหยียบน้ำนิดๆหน่อยๆมันก็จะไม่ไหลอาบหน้ายางนะครับ โตโยมีไหม โตโยมีนะครับโตโยมีสันอยู่สันสูงมากเลย เอาตรงนี้ดีกว่าเนี่ยครับ เวลาเราเหยียบปุ๊บมันก็ตัวนี้ปุ๊บมันก็จะไหลมานี่นะ บางลายนะครับเหยียบปุ๊บมันไหลมาอาบมานี่โอ้ยสาซื้ออันนั้นมาเช็ดหญ้ายางอย่างดีนะครับพอดีป้าข้างบ้านเขาก็ซักผ้าเทออกมากลางถนนแล้วขับไปเหยียบแป๊บนิดเดียวนะครับมันก็ไหลออกมานะวันนี้ก็เมื่อก่อนผมใช้อยู่ลายหนึ่งนะ120นะ126ก้านนะครับถ้าใครเจอก็จะรู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ขับรถออกไปป้าข้างบ้านซักผ้าเทน้ำลงผมเหยียบปุ๊บปุ๊บโอ้ลงมาเช็ดอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะโอตานี้ก็เหมือนกันครับโอตานี้จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันจะมีร่องอยู่นะมันจะมีร่องอยู่เนี่ยเวลาเราเหยียบโคลนใช่ไหมเราเหยียบโคลนเมื่อคืนไปฮังเลไปเหยียบโคลนไปเหยียบบ่อมันจะไม่ไหลอาบมันจะไม่ไหลอาบมันจะไหลตามนี้ออกมาเนี่ยมันไหลออกมาเนี่ยครับหน้ายางเราก็เงาอยู่ตลอดเวลานะฮะ เนี่ยตัวนี้ข้อดีของตัวนี้นะข้อดีของตัวนี้นะครับฝากสำหรับใครที่ดูอยู่ นะฮะนี่หน้ายางมันจะไม่มีอะไรขั้นมันจะเวลาน้ำไหลลงมาก็ไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอเคนะครับ เฮ้ยลืมเดี๋ยวโชว์นี้ก่อน ไปแปลงหน้ามา เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนแป๊บนึง ครับผมเมื่อกี้คุยกันเรื่อง ล้อยางเรียบร้อยนะครับ ไปแปลงหน้ามานะฮะ ไปแปลงหน้ามาใหม่นะฮะ ปั่นคนอื่นเขาไปทั่วเลยแปลงหน้าตัวโน้นตัวนี้นะครับ จะเอาผาดมาใส่บ้างนะครับ นะทุกคนก็รอชมกันอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ชมกันแล้วครับตึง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  ตึงตึงนะครับ จากหน้า MU-X นะครับผมก็จะแปลงเป็น นะ 1.9 ปี 18 นะครับปีนี้ก็ อาจจะทำให้มันเป็นตรงกระบะมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องข้าม ถ้ารถกระบะเราก็ต้องแปลงให้เป็นกระบะนะครับไม่ต้องข้ามไปถึงกับ MU-X นะฮะ นี่นะครับหน้าสวยนะครับปี 2018 เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตนะครับ แปลงโดยนะฮะน้าปอนซิ่งนะครับ อยู่ตรงโรบินสันนี่แหละครับ เป็นไงครับสวยนะครับตัวนี้คือ เมื่อก่อนรถผมเป็น รถตัวปี 2017 นะฮะปี 2017 แล้วทีนี้ ก็มาแปลงเป็นตัวMU-X 2018 นะครับเมื่อตอน MU-X ออกมาใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็แปลงอยู่กับน้าป้อมนะครับใกล้น้าป้อมก็เลยไปหาน้าป้อมนะครับ สวยครับสวยตัวนี้เป็นอะไหล่แท้ถอดนะครับไม่ใช่อะไหล่เบิกใหม่นะครับ ไฟตานี่แต่ไอ้กันชนเนี่ยคือเบิกมาทำสีใหม่นะครับ กระจงกระจังก็สวยนะครับแต่ว่าที่ผมเปลี่ยนมาเป็น18ก็เพราะว่า ชุดปลั๊กไฟผมนะมันเป็น MU-X แล้วนะครับก็คือสามารถเสียบได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือเวลาผมบรรทุกนะครับเวลาผมบรรทุกใส่ข้างหลังเนี่ย เวลาหน้ามันลอยอย่างเงี้ยมันก็จะมีสวิตช์ปรับไฟนะครับปรับ สูงต่ำนะเป็นของ MU-X อยู่แล้วคือใช้คู่กันได้นะครับกับปี18นะครับ และอีกอย่างหนึ่งไฟปี18เนี่ยมันก็สวยกว่า ปี17แสงไฟมันนะครับแสงไฟนะครับ แสงไฟมันก็จะออกขาวๆเหมือน MU-X นะครับ เข้ารูปนะครับตรงรุ่นเขาเรียกว่าตรงรุ่นเข้ารูปนะอันนี้ก็ขอบคุณด้วยครับตอนแรกอ่ะผมก็ว่าจะเอารถไปจอดนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเอารถไปจอดแต่ทีนี้คือ ตอนแรกว่าจะเอาปี17พอปี17ปุ๊บมันต้องแปลงสายไฟนะทำให้แบบกลับเดิมนะแยกนู่นแยกนี่ ทีนี้ก็ผมก็ <laughs> ขนโมไซค์ขึ้นไป ขนมอไซค์ขึ้นไปบนรถอย่างดีกะว่าจะขี่มอไซค์มานะครับแต่ทีนี้ก็คือทีมงานของ นปอเนี่ยก็บอกว่าครึ่งชั่วโมงนะถ้าเอาหน้า18เอางั้นผมก็เอาเลยครับนะ turn เลยครับเอาหน้าตัวนั้น turn แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเหมือน เพิ่มตังค์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้า17เนี่ยผมอาจจะได้ตังค์กลับมาด้วยนะครับแต่ที่ถ้าเป็นหน้า18เนี่ยไฟมันแพงอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่มันแพงหรอกครับมันเป็นคล้ายๆว่ากระแสมากกว่านะครับช่วงนี้เขาแปลงปี2018เยอะนะครับเขาแปลงตัวหน้าตัวนี้กันเยอะนะครับ นะเขาแปลงหน้าตัวนี้กันเยอะมันก็เลยทำให้แบบว่า ตัวเนี้ยมันหายากขึ้น พอหายากขึ้น ก็อย่างว่านะของหายากมันก็เหมือนพระนั่นแหละพระเครื่องอันไหนหายากๆมันก็ ราคาขึ้นนะฮะอันนี้ก็จบไปนะครับแปลงหน้าผมว่าโอเคอยู่ครับมันสวยอีกแบบหนึ่งต้องมองไกลๆกัน เมื่อกี้เอาไปจอดไว้ปั๊มน้ำมันตกใจเฮ้ยรถใครมันยังไม่ชินกับรถตัวเองนะ ใครเห็นก็ทักทายได้ครับอาจจะจำหน้าไม่ได้แต่ จำวัดบูธได้ก็พอครับ <laughs> หลายคนก็บอกว่ารถนชาติจำง่ายจำวัดบูธออกโอเคครับ ไอ โอ้สวยสวยสวยอยู่ครับสวยเป็นตัวของมันปี2017ก็สวยนะครับสวยในสไตล์ของใครของมันออริใครออริมันนะครับ แต่นี่ก็คือมันมีเหตุผลที่ผมต้องแปลงใส่ปี2015คือ มันจะมีอย่างนี้เดี๋ยวให้ดู สำหรับคนว่าเอ้ยมันจะต่างกันยังไงต่างกันครับเพราะว่าผมมีสวิตช์ตัวนี้แล้วไง เนี่ยฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือติดมาจาก เดี๋ยวนะครับ ผมปรับแสงให้ก่อนปึ๊บเห็นไหมครับ มันมีสวิตช์ปรับไฟครับ นี่ก็อันนี้ก็ แปลงมาจากหน้าป้อมนะทีนี้ก็อยู่ห่างกันแล้วก็ป้อมก็ปอนนะฮะห่าง หนีไม่ห่างช่างปอปลานะฮะ ป้อมแล้วก็ปอนให้ สำหรับใครที่สนใจแปลงหน้าก็เดี๋ยวครับขึ้นให้นะครับหน้าปอนเหมือนเดิมนะครับ ถ้า เพราะไฟผม มันแพงกว่านะครับก็เลยไม่ได้เก็บตังค์เยอะไม่ได้เก็บตัวเยอะนะครับ โอเคครับสวยตัวนี้ก็น่าจะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วครับถ้าทีนี้ก็ไม่แปลงแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะย้ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอด อะไรข้างในห้องเครื่องขายนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับมือใหม่น้องๆที่อยากหันมาแต่งรถอยากได้อะไรตัวนี้คือเดี๋ยวผมถอดขายให้นะครับเป็นชุดไทเทเนียมชุดอินเตอร์ อะไรต่างๆก็จะขายให้นะครับเพราะตัวนี้ก็จะขึ้นโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์ต่อไปของคันนี้นะครับก็คือผมก็จะเป็นสายหุบวอลคัสซีจับใส่ถุงลมนะตามระบบนะฮะแต่ว่ามาร์ค8ริ้วนี่ก็ เล็งๆไว้อยู่นะครับ ที่กลุ่มนักเก่งไปทำแล้วก็กลุ่มเบคอนไปทำแล้วก็ท้ายไฟแลบก็ไปทำที่นู่นนะ โอเคครับผม จบเรื่องล้อแล้วก็เรื่องแปลงหน้านะครับเอาซะยิ่งใหญ่เลยแปลงหน้า นึกว่าใส่เอาผ่านมาแล้วนะฮะ โอ้ชอบลายนี้มากเลยครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับ